สวัสดีค่ะ FC แฟนช่อง ตอนนี้ฟ้าพารวยมาพ้อพ่อหมอธรรมเนาะค่ะพ่อหมอธรรมเพิ่นอยู่กับปู่45เด้อค่ะ แต่เพิ่นมาหาปู่40เนาะค่ะ เฮามาพ้อพ่อหมอธรรมอยู่ที่วัดปู่40เฮาก็เลยสิบ่พลาดมาตามเอาแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ โค้งสุดท้ายของพ่อหมอธรรมเด้อค่ะ เลขของพ่อหมอธรรมนี่เป็นที่จับตามองเด้อค่ะ ก็อาจสิมีผิดพลาดแหน่เป็นบางงวดเนาะค่ะ ก็ใกล้เคียงเด้อค่ะ งวดว่างหั้นเพิ่นให้52มันก็ออก53ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ ก็ถือว่าใกล้เคียงของพ่อหมอธรรมอยู่เด้อค่ะ ถ้าไผซื้อขึ้นซื้อลงงบประมาณหลายก็สามารถซื้อขึ้นซื้อลงเนาะค่ะ บางคนสิงบน้อยเพิ่นก็ซื้อตรงๆเนาะค่ะ52แต่เราก็บ่เป็นหยัง เราจะมาตามเอาโค้งสุดท้ายของพ่อหมอธรรม เพื่อเป็นการบ่ให้เสียเวลา เราก็มาถามพ่อหมอธรรมเลยเด้อค่ะ ว่าพ่อหมอธรรมสิให้โค้งสุดท้ายเราของวันมื้อนี้วันที่31กรกฎาคมเนาะค่ะ โตใดเนาะค่ะ เพิ่นก็นั่งอยู่นี่เลย
อืมเออ
สวัสดีค่ะพ่อหมอธรรม
ครับ สวัสดีครับ
ว่าสิมาตามเอาโค้งสุดท้ายนี่ค่ะพ่อ
เออ พอมาทำกะโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
ค่ะ
ทั้ง FC ก็โทรมาถาม
ค่ะ
ก็เพราะว่าก็ปล่อยไปเด้
โทรมาหลายบ่พ่อ
โทรมาก็บ่ทันหลาย เพราะว่า
ก็เรื่อยๆเนาะ
เออเรื่อยๆบ่ทันหลาย เขาก็มีสองสามสายนี่ล่ะ
ค่ะพ่อ
สองสายสามสายล่ะโทรเข้ามาก็มีเท่านั้นล่ะพวก FC ก็ได้แต่ว่าพอมาทำนั่นว่าโค้งสุดท้ายก็แม่นแล้วล่ะ
ค่ะ
เออซุม FC ซุมหนึ่งก็บอกว่า มื้ออื่นประมาณตี 3หรือตี 1ก็ได้จั่งซี้นะซุมถ้ารอเอาจังๆ
ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็
บ่จังอยู่บ่มื้อนี้ก็ได้
เออก็จังว่าหั้นได้แล้วล่ะเขายืนให้แล้ว
ค่ะ
ยืนให้เห็นแล้ว บาดพอบ่ทำก็เลยว่า
คือ
เออ เมื่อคืนนี่ทำวัดแล้วก็มาสวดมนต์สวดมงคลบ้าน สวดมงคลบ้านจบแล้วก็เลยมาสวดมนต์บางบท สวดมนต์บางบทแล้วแล้วก็เลยมาแผ่เมตตาแผ่เมตตาแล้วแล้วก็เลยมากรวดน้ำกรวดน้ำแล้วพักคราวหนึ่งก็มานั่งสมาธิ
ค่ะ
มาละบาดนี้เผลอไปก็หลับไป
ค่ะ
ว่าเหอะเอาเป็นจั่งใดก็อธิษฐานมันก็นะซั้นดอก ก็หลับไปเขาก็มายืนแท้แลอยู่ อันเป็นผู้สาวแหมมายืนแท้แลอยู่ เอ๊เป็นผู้สาวมายืนแท้แลแม่ยิงเนี่ยมันเป็นสี่เด้เนาะแม่นบ่
ค่ะ
จังว่าหมอธรรมยืนสี่ให้เลยสี่มายืนให้เลย วิ่งสี่เดินสี่
ค่ะ
แล้วก็ล่างอย่างเดียว <coughs> เพราะว่า เขาขี่รถมาเด้เขาขี่รถมาแสดงว่าเลขล่างมันลดลงต้องเป็นเลขล่าง
อืม อ๋อ
เขาขี่รถมาระบาดนี่รถกับสี่ล้อเนาะ
ค่ะ
มันขี่รถมาไอ้นางอันนี้นี่บ่ทันได้เฒ่าเด้เป็นสาวอยู่ หมอธรรมก็เลยว่าอ้าวถ้าเป็นจั่งซี้ลักษณะจั่งซี้ตีเอาเองเด้เพราะหมอธรรมตีเอาเองเลย
<chuckles>
<laughs> ตีเอาเองเลย
เขา
ผู้สาวนี่ก็ต้องตีเป็น4อยู่แล้วเลยให้46ก็ได้
เอาบัดทีนี้
เลยให้46เพราะว่าตัวกันมันก็คือ40เพราะว่าผีนี่มันบ่เป็นรูปร่างบ่เป็นอัตตาตัวตนมันบ่มีร่างกายเนาะแต่ว่าเห็นอยู่บ่มีร่างกายแต่ว่าเหลียวเห็นอยู่ผีก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราเลยก็คิดว่า พอบ่ทำตีให้เลยล่ะตีให้เลยคือว่าคู่เดียวล่าง46
เขามาให้เห็นซื่อๆบ่คะ
เออเดิน 4เออ
แต่สัมผัสได้บ่แม่นคนแม่นบ่
เพราะว่า บ่แม่นคนแต่ว่าหลับตาก็เห็นเขาอยู่ นอนฝันไปก็เห็นเขาอยู่เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงเป็นส่ำเป็นสาวนี่ล่ะ แต่ว่าบ่รู้จักชื่อเขาดอกบ่ได้ถามชื่อเขา
ค่ะ
แต่ว่าสิเป็นอธิษฐานว่าสิเป็นจั่งใดก็ปรากฏให้เห็นเด้อว่าซั้น บัดนี้เขาเลยมายืนให้เบิ่ง มายืนแท้แหละแสดงว่าสี่ยืนแล้ว พอผู้สาวนี่มันเป็นแม่หญิงเด้แม่หญิงเป็นนำสี่เนาะ
อืม
พอมาทำเลยฟันธงไปเลยเอาสี่ยืนแล้วสี่แล้วก็ยิงไป6
ค่ะ
46เลยล่ะ
ล่างเม็ดเดียวเนาะ
46 46ล่าง แล้วก็ กัน40
อืมค่ะ
เนาะผีมันบ่มีตัวตนเด้ต้อง 40 46ล่าง
ค่ะ
นี่ล่ะก็เลยว่า ช็อตสุดท้ายแล้ว ช็อตสุดท้ายโค้งสุดท้ายแล้ว <laughs> เด้อเป็นจั่งซี้
ค่ะ
พอบ่ธรรมก็มีธรรมะให้ นิดหน่อยว่า
ค่ะได้เลย
การอยู่เป็นพ่อหมอธรรมก็รักษาธรรม รักษาธรรมของพ่อหมอธรรมคือธรรมของพ่อหมอธรรมคือธรรมที่ไม่เบียดเบียนกัน นี่ล่ะโอ้แต่ว่าธรรมข้อนี้หนักอยู่เดะแต่ว่าคันฟังความ
ค่ะ
ครูบาอาจารย์สอนมาเพิ่นก็ว่า ถ้ารู้จักปล่อยวางก็ไม่หนัก
ค่ะ
ถ้าไม่รู้จักปล่อยวางมันจะหนัก ตอนแรกๆพอหมอธรรมหนักเกือบช็อกพู้นเดะลางเที่ย เพราะว่าธรรมข้อนี้คันคนปล่อยวางบ่ได้มันสิหนัก
อืม
หนักจนช็อกจนลางตายได้พู้นเดะเพราะว่าธรรมข้อนี้นี่
ค่ะ
คือว่าความอดทนนี่เป็นต้องเอาเป็นหนึ่งเลยเพิ่นว่า
ค่ะ
ต้องอดทนได้อีหลีจั่งรักษาธรรมข้อนี้ได้
ค่ะ
คือการไม่เบียดเบียนนี่ คันเรารักษาเท่าใด มารมันแฮ่งมาผจญ เด้อ มันก็เลยใช้ความอดทนสูง
ค่ะ ค่ะ
บางจังหวะนี่เขามาด่าจั่งซี้เราก็ต้องอด ห่าลางเที่ย ตึ๊บจั่งซี้มันหงายหลังทวนอดเอาเดะต้องอดคือเก่าเพราะว่า ต้องมานั่งใหม่ เออธรรมะเราหายไปไหนหมดต้องใช้แบบปล่อยวางครูบาอาจารย์สอนมาให้ปล่อยวาง
ค่ะ ค่ะเอาบัดทีนี้พ่อมาทำ
เออ
อยากถามอันโต52อีกเทื่อหนึ่งแหน่ว่าได้มาแต่ไสงวดที่แล้ว52น่ะ
โอ้52กันนี่
แต่มันออก53ก็ถือว่าใกล้เคียงเนาะค่ะ
เอ อ เออ
อธิบายให้ FC ฟังแหน่
ตัว เออ52นี่ก็นี่ล่ะฝันไปนี่ล่ะ นอนฝันไปนี่ล่ะ ฝันไปก็เลยมาหมอธรรมก็เลยตีเอาเองนั่นละ
อื
อืม
มค่ะ
ตีเอาเอง อันนี้ก็
52ให้ตัวเดียวแม่นบ่งวดที่แล้ว
อันนี้ อันนี้ก็ตีเอาเองคือกัน <laughs> ตีเอาเองคือกัน
เอา เลขพ่อหมอธรรมนี่ก็ถือว่าใกล้เคียง
เพราะว่ามันตีง่ายๆเด้ มันตีง่ายๆอืม
เราก็ซื้อขึ้นซื้อลงอย่างละแต้มเนาะค่ะพี่น้องคะ เพิ่นให้46เราก็ซื้อ45ก็ได้เนาะ
อืมเออ
เพื่อความบ่ประมาทเนาะ45 47จั่งซั้นบ่พ่อหมอธรรม
เออ มันสั่นได้
อืม
กะแต่ว่าฟันต้องให้ ว่ากะคันมันออกเหนือนอกจากนี้ไปก็ถือว่าผิดนะ เออ
ค่ะ
คือให้เพราะว่าทำให้คู่เดียวเลยเด้
เอาคู่เดียวโลดเนาะบ่ต้องเอาไปตีขึ้นตี
คู่เดียวเลยคันออกนอกเหนือจากนี้ไปออกแต้มหนึ่งสิก็ถือว่าผิดนะ
แม่นมัน
เออ
ก็ถือว่าบ่ถูกเนาะ
เออถือว่าบ่ถูกคือให้ 46ก็คือ46ไป
อื ม 46ไปโลดอย่าเว้าหลายตัวมันสิเปลืองงบประมาณ
เออ นั่นล่ะ นั่นล่ะคันว่า40ก็คือ 40มันมีเลข46แล้วก็40เท่านั้น
ค่ะ ลอง40เนาะค่ะ
เออแสดงว่าถ้าผิดจากนี้ไปก็คือบ่แม่น
ความฝันเด้อค่ะ ค่ะ
คือบ่ถูกนะ
ค่ะ
เออ
เลขพ่อหมอธรรมเป็นความฝันเนาะค่ะโค้งสุดท้าย
เออ เออ
ความฝัน
นั่นล่ะ
ตามที่พ่อหมอธรรมบอก
ยืนสี่วิ่งสี่ล่าง
วิ่ง4ล่างเด้อเม็ดเดียว
ยืนสี่วิ่งสี่ล่าง
เล่นเน้นเน้นเน้นล่างแต่ว่าเราสิซื้อบนก็ได้กันไว้จักหน่อยเนาะเพื่อความบ่ประมาทเนาะค่ะพ่อหมอธรรม
เด่น เออเด่น เด่นสี่ เออของผมมาทำเด่นสี่ล่าง
ค่ะ ฟ้าพารวยจะสรุปให้ใต้คลิปเด้อค่ะพี่น้องคะ
อืม เออ
อันท้ายคลิปบ่แม่นใต้คลิป
เออ
ฟ้าพารวยจะสรุปให้ท้ายคลิปเด้อค่ะ
ครับ
แนวทางพ่อหมอธรรมนี่ก็อย่าพลาดโดยเด็ดขาดเด้อค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเด้อบัดนี้
แม่นค่ะเอาพ่อหมอธรรมอันอวยพรให้
พากันหาซื้อไว้บัดนี้
FC
ครับสุดท้ายนี่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินให้
แหน่
FC ร่ำรวยให้มีรถลาขี่ให้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านเด้อให้รวยรวยสุขะสุขุสุขคนให้มีความสุขความสบายใจตลอดกาลนานเถิน
สา
<laughs> จังซี่ล่ะพรนี่สุดประเสริฐเด้อ
ธุ พรอันใดที่พ่อหมอธรรม
ให้สบายใจตลอดกาลนานเถิน
มอบให้
คันมีเงินร่ำรวยก็ต้องสบายใจ
ค่ะ
เออ
ให้กลับคืนไปหาพ่อหมอธรรมคือกันเด้อค่ะ
<laughs> ครับ
เอาคลิปนี้ก็ เดี๋ยวฟ้าพารวยจะสรุปให้ใต้ท้ายคลิปนะคะเอาคลิปนี้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอบคุณพ่อหมอธรรมหลายๆค่ะขอบคุณค่ะให้โชคให้หมานเด้อ FC
ครับ สวัสดีครับ ครับ